ค่ะทีนี้นะคะหลายๆคนนะคะอาจจะกังวลถึงปัญหาในเรื่องของ ระหว่างวันเนี่ยเวลาที่เราทำกิจกรรมด้วยความที่อากาศเมืองไทยบ้านเราเนี่ยนะคะมันค่อนข้างที่จะร้อนก็อาจจะอยากรู้ว่าเวลาที่เหงื่อออกเนี่ยแป้งเนี่ยมันไหลเยิ้มเป็นคราบหรือเปล่าทีนี้เราก็เลยจะมาลองทำการทดสอบดูนะคะด้วยการใช้สเปรย์ที่เป็นน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยแหละค่ะฉีดลงบนใบหน้าดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสเปรย์น้ำเปล่าธรรมดาเลยนะ ฉีดไปเลยให้ชุ่มๆประหนึ่งว่าเหงื่อออกนะคะ เอาไปเลยค่ะ ชุ่มๆนี่นะคะน้ำถึงกับไหลนะคะ เปียกเต็มหน้าเลย ก็สังเกตนะคะว่าแป้งเนี่ยนะคะก็ไม่ได้ไหลลงมานะคะไม่ได้ไหลลงมาเป็นคราบขาวๆเลยนะคะ ทีนี้ก็คือเหมือนกับว่าเวลาที่เราเหงื่อออกเนี่ยเราก็แค่ใช้ทิชชู่นะคะ ซับๆลงบนใบหน้าเบาๆนะคะ ชุบๆนะคะ ซับเบาๆนะคะ นี่จะสังเกตได้นะคะว่าบนทิชชู่เนี่ยแทบจะไม่มีคราบแป้งติดออกมาเลยแล้วหน้าเนี่ยนะคะก็ยังคงกระจ่างใสเหมือนเดิมก็คือแป้งตัวนี้นะคะมันจะมีคุณสมบัติในการที่จะรู้สึกว่ามันจะช่วยกันน้ำได้ดีพอสมควรกันเหงื่อนะคะทำให้หน้าไม่เป็นคราบระหว่างวันแล้วก็เหมือนกับถ้าเราใช้สเปรย์น้ำแร่ค่ะฉีดเข้าไปก็จะทำให้หน้าเหมือนเครื่องสำอางมันจะยิ่งติดทนขึ้นแป้งก็จะยิ่งติดดีอะค่ะแล้วก็สีเหมือนมันจะดูใสๆขึ้นด้วยค่ะฉ่ำวาวอะค่ะประมาณนั้น <laughs> โอเคค่ะไปลองกันดูนะคะ